สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมากินหมกหน่อไม้นำกันกับพี่น้องค่ะกินหมกหน่อไม้ยามบ่ายนำกันเนาะค่ะเนาะ หมกหม้อค่ะพี่น้องค่ะกินหมกหน่อไม้หมกหม้อเด้อค่ะเด้อ อ๋อก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะใส่ลูกโดดนำค่ะพี่น้อง อ๋อหน่อไม้หรือว่าหมกหน่อไม้พี่น้องค่ะหมกหม้อเนาะผักเข้ากับมีแค่นี้พี่น้องค่ะผักหนาร้อนเด้อพี่น้องค่ะต้นหอมค่ะต้นหอมหนาร้อนเนาะ ต้นใหญ่ใหญ่พี่น้องค่ะหอมสดเด้อค่ะเด้อ หอมฤดูร้อนพี่น้องคะอันนี้กินข้าวตากแดดเด้อพี่น้องคะบ๊ายบายนะแดดบ่ฮ้อนเด้อพี่น้องคะเนาะแดดอุ่นๆค่ะชอบกินข้าวตากแดดค่ะถ้าว่ามีแดดข่อยก็สิไปตักกินอยู่ข้างนอกค่ะพี่น้องคะแต่ว่าข้างนอกมันแมลงวันหลายค่ะเนาะ แมลงหลายน่ะนะข่อยก็เลยมากินในบ้านค่ะพี่น้องคะกินริมหน้าต่างนี่แหละมันฮ้อนๆเนาะแล้วก็ผักพี่น้องคะผักหน้าร้อนเฮานี่แหละค่ะผักซีซีเอ่อผักซีจีนเนาะพี่น้องคะเนาะหรือว่าหอมป้อมค่ะพี่น้องอันนี้กับปาปริก้าพี่น้องคะเนาะพริกหวานนะคะพริกหวานเด้อพี่น้องคะนี่ประมาณนี้แหละค่ะกินกับข้าวเหนียว ตามเคยกล้องเก่าเฮานี่แหละค่ะ นี่นี่หนึ่งตั้มเมื่อวานนี่เด้อพี่น้องขานี่ เอาบัดที่นี่เนาะก่อนอื่นพี่น้องขากินน้ำก่อนเด้อกินน้ำมัน ผลไม้รวมพี่น้องขาน้ำผลไม้รวมเนาะ โอ้ยแดดพี่น้องขากินข้าวตากแดดมีแห้งมีแห้ง ชอบแดดค่ะพี่น้องขาอยากไปกินข้างนอกแดดพุ่นละแต่ว่าขอย่านแมลงมันหลายนะคะ โอ้ก็เลยมาเลือกกินวันในบ้านนี่แหละเออเนาะพี่น้องขาริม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 หน้าต่างเด้อค่ะเด้อ นี่ละค่ะ โอ้ยสอบบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะสอบบรรยากาศ ประมาณนี้แหละค่ะเนาะ เอามากินนำกันกับพี่น้องค่ะเห็นดียี่ดอกเนาะ อืม เอาจกเขาเลยเด้อพี่น้องค่ะบัดที่นี่ หนึ่งไม่ไหม้ค่ะพี่น้องเขาย่ำบ่ายได้นี่ หนึ่งข่าวตอนบ่ายค่ะพี่น้องค่ะ ลูกโดดเลยเนาะ หมกหน่อไม้พี่น้องค่ะหมกหม้อค่ะหมกหม้อ บ่มีใบตองนะอุ้ยฮ้อนต้นละค่ะฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ยฮ้อนค่ะ บ่มีใบตองค่ะก็เลยหมกหม้อเอาเนาะ อืม อือหือ แซ่บพี่น้องค่ะ โอ้ยมันฮ้อนมือค่ะมันฮ้อนมือ นี่ มาลุยน้องกันพี่น้อง อือหือหือหือ เห็นดีปะคะกล้องก็เป็นแล้วเนี่ย เลื่อนกล้องเข้ามาอีกก่อนเด้อพี่น้อง เห็นดีปะคะ นี่นะเนาะ โอ้ยแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ มามามาหมกหม้อค่ะ โอ้ย อันนี้ข้าวบ่ายเด้อพี่น้องค่ะ นั่งนั่งกินข้าวตากแดด อือหือ ผักชีหอม นั่งกินข้าวตากแดด หมกหม้อน้ำมันสีน้อยๆมันสีอ้อเจาะนะพี่น้อง อืม มาแล้วค่ะเด้อ พริกพริกหวานพี่น้องค่ะ อือหือ อืม มีลูกโดด อืม ห่อนๆอยู่ค่ะ หอมฤดูร้อนพี่น้องค่ะ หอมสด อืม หอมหวานหวานพี่น้อง อืม หอมหวานหวานพี่น้อง หอมสด หอมของปีนี้นะพี่น้อง ข้าวติดมือพี่น้องค่ะ มันเหนียวมันอ่อนหลายนะคะ <coughs> มาค่ะมากินนำกัน อืม แดดส่องหน้าเด้อค่ะเด้อส่องตัวนี่แหละค่ะนั่งตากแดดกินข้าว มันสบายตัวดีค่ะ แดดบ้านบ่ค่อยบ่บ่ฮ้อนเด้อค่ะเด้อแดดอุ่นๆค่ะ ใจอยากไปกินข้างนอกพุ่นล่ะค่ะยันยันแมลงมันหลายค่ะ เลยมานั่งกินริมหน้าต่างค่ะมากินนำกันค่ะหน้าต่างครัวนี่แหละค่ะ อืม อืม หอมเลยต้นงามๆใหญ่ๆพี่น้องหอมไหม อืม หอมหวานหวาน อืม ข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง ลูกโดดลูกโดด อืม ข้าวติดมือ ข้าวอ่อนคักหลายมันเหนียว กินแล้วจังสิล้างค่ะพี่น้อง อืม มาค่ะมา หอม หอมหวานหวานกรอบกรอบพี่น้อง หอมหนาร้อนค่ะหอมของประเทศนอร์เวย์ค่ะ มันเป็นหอมน้ำเขาเด้อค่ะเด้อ หอมของประเทศเลยค่ะ เขานาฤดูร้อนแล้วค่ะ อืม อันน้องไม้ในของไทยค่ะพี่น้องค่ะ หมกหมอมันหาไปตองบ่ได้ ใบตองบ่มีคนเอามาขาย <coughs> สั่งมันแล้วมันบ่ได้พี่น้อง อืม แซ่บแซ่บมาเด้อค่ะเด้อ หมกหน่อไม้หมกหม้อพี่น้องค่ะ อืมอืม ปาปริก้า อืม อืม อือหือ มาค่ะมา กินข้าวตากแดด อืม อุ่นดีพี่น้องคะกินข้าวตากแดด แดดแถวยุโรปบ่ฮ้อนเด้อพี่น้องคะ มันจะออกสีอุ่นๆค่ะ อืม อืม ว่าครีมกันแดดก็ต้องทาเด้อพี่น้องค่ะ ถึงว่าแดดบ่ฮ้อนมันก็แดดแห้งพี่น้องค่ะเด้อ ครีมกันแดดเนี่ยห้ามทิมค่ะ ครีมกันแดดเนี่ยใส่มาเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะทาหน้าทาตัวทาหยังล่ะทาเบิดนะพี่น้อง ถึงว่าแม้แดดจะไม่ร้อน แต่เราก็ป้องกันพี่น้องค่ะเนาะ ป้องกันแสงแดด ทาครีม เอ่อป้องกันแสงแดดนั่นละ นี่ เขาก็ที่นั่งตากแดดด้วยความสบายใจค่ะ เช้าในท้าอัน อันยังก็ น้ำยาทาอืม โลชั่นกันแดดพี่น้อง เขาก็ที่นั่งตากแดดแบบสบายใจ อือหือ แซ่บค่ะแซ่บคำใหญ่ๆนำกันอืม อืม ข้าวติดมือพี่น้อง ขออนุญาตปิดคลิปกินต่อเด้อค่ะเด้อเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ